เราได้กาแฟแล้วนะครับเราก็ใส่
ทีก็เลยลองได้ค่ะเดี๋ยวจะขับไปให้
สวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกหก ครับ รวดเร็วมากเลย เราจะกลางเดือนกันยากันแล้ว หัวกลมชงกาแฟครับ เช้านี้ตื่นมากับแดดเปรี้ยงๆ วันนี้น่าจะอากาศร้อนทั้งวันแน่เลย ดูจากพยากรณ์อากาศแล้ว ไม่น่ามีฝน เอ๊ะ กรมอุตุจะว่าไงกัน โอเคครับ ไม่เป็นไร แต่ยังไงเช้านี้ แดดออกยังไงเราก็ต้องชงกาแฟกันครับ เช้านี้นะครับ ผมจะใช้กาแฟของ boravenLAOS มีน้องที่น่ารักส่งมาให้ชิมนะครับ โอเค อ๋อ แล้วผมจะใช้ AeroPress ในการ ชงกาแฟนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยใช้โบรเวนด้วยการใช้ขวดดริปไปแล้ว รอบนี้เราจะใช้เป็น AeroPress กัน โอเคครับ ต้มน้ำเอิร์กอาร์กรอแล้ว ทีนี้เรามาตวงกาแฟดีกว่า นี่ใส่กาแฟลงไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราบดกาแฟและเรามา ชงกาแฟกันครับ สักครู่ ครับ ก่อนที่น้ำเอิร์กอาร์ตเราจะเดือดเราบดกาแฟด้วย ที่บด ยู เอส บี กันดีกว่าครับ ง่ายๆ ไม่ต้องใช้กำลัง สักครู่ครับ เราได้กาแฟมาแล้วนะครับ
ขับรถได้หมดเลยทันที
เราก็
หนูก็เลยรับปากเขาไปว่าได้ค่ะเดี๋ยวจะขับไปให้โดยมีพี่ชายนำทางไป
ใส่ ลงได้เลยครับ
ส่งรถเสร็จเจ๊เขาก็เห็นว่าเราขับรถได้เขาก็เลยถามว่า
AeroPress จะง่ายหน่อย
สนใจจะขับไหม
วิธีการนะครับ
เขาจะเอารถให้ขับ
ใส่กาแฟลงไปเรียบร้อยนะครับ
ก็เลยได้ขับตั้งแต่นั้นมา
หลังจากนั้นเราก็เอา
ยาวมาเลยค่ะ ปีกว่าๆ
เราก็ปิดแก๊สครับ
แล้วทีนี้ก็มาประสบเหตุกับตัวเอง
น้ำเราเดือดแล้วก็
คือป่วย
บรูมกาแฟครับ
พิษไทรอยด์กับพิษกำเริบ คุณหมอนัดเข้าห้องฉุกเฉิน
ใส่ลงไปเล็กน้อยให้กาแฟได้ตื่นตัว
เขาใส่ท่อหายใจเพราะเราไม่สามารถหายใจเองได้
รอกาแฟมันซึมทั้งหมดนะครับ
โอกาสรอดมันสูงเขาก็เลย
สามสิบวิครับ
ให้แม่
โอเค หลังจากเราบูมกาแฟเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่กาแฟได้เลย ใส่น้ำได้เลย ค่อยๆลงนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ครีมมาจัดเต็ม
ที่มีอยู่
โอเค ทิ้งไว้สี่นาทีนะครับ ช่วงที่ทิ้งไว้สี่นาทีนะครับ ถ้ากาแฟมันลงไม่หมด ก็ คนสักนิดหนึ่ง โอเคครับ โอเค หลังจากสี่นาทีผ่านไปนะครับ เราเอาที่กรองของเรานะครับ พร้อมแผ่นกระดาษกรอง สวมลงไปครับ แล้วก็ปิด ให้สนิท โอเคครับ ไปทานกาแฟกันครับ ระยะสุดท้ายนะครับ เราก็ค่อยๆดันกาแฟลงด้านล่าง เรียบร้อยครับ พอกาแฟลงหมด เราก็ทานได้เลย ได้แล้วครับ หอมกรุ่นยามเช้า เอสเปรสโซ่มือถือ โอเคครับ หัวกลมชงกาแฟ กาแฟboravenLAOS AeroPress และน้ำเอิ๊กอ๊าก พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ เก๊กนะครับ เอเรียบร้อยนะครับ เราได้กาแฟมาแล้ว เรามาชิมกันดูว่าboravenLAOSเรานะครับ โดยใช้ AeroPress เนี่ย รสชาติจะเป็นยังไง อืม ดีนะ ผมว่าทำให้ รสชาติ ดู light ๆ สบายๆ ดีขึ้น โอ้อะไรกาแฟอาราบิก้านานๆทีทานอาราบิก้าทีก็ดีแบบนี้ครับ โอเคครับ มี ขม เล็กน้อยในลำคอ เปรี้ยวบางๆ แต่ที่สำคัญหอมครับ เรียบร้อยครับ หัวกลมชงกาแฟboravenLAOSของเรา สวัสดีครับ